สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ดีๆแล้วเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือโดยหนังสือที่จะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผม สถานที่ทำงานไม่เคยขาดรอยยิ้มนั่นเองนะครับผมนะเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางของ Dex Page นะครับผมเนาะออกมาแล้ว1เล่มนะครับผมในส่วนของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกแล้ว ถึง12เล่มนะครับผมโอ้โหก็ห่างกันค่อนข้างไกลเลยนะครับผมในฝั่งทางเขา ห่างกับเขาประมาณสัก11เล่มนะครับผม แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีการประกาศทำอนิเมะไปแล้วนะครับผมนะก็เตรียมตัวจะให้เราได้รับชมกันในปีนี้นะครับผมนะเท่าที่ฉันจำได้นะ <laughs> นะส่วนเรื่องวันรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวฉันจะทำโพสต์เรื่อยๆอยู่ที่เพจตัวเองนะครับผมแล้วก็ทางช่องด้วยนะครับ เรามาดูตัวของฉบับมังงะแปลไทยกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวของหน้าปกนะครับผมของเรื่องนี้นะครับผมนะก็จะมี3ตัวละครหลักนะครับผมที่เราจะได้เห็นเด่นๆกันในเรื่องนี้นะครับผม เนาะกำลังปั่นงานกันอยู่นะครับเนาะ นะเป็นตัวของอาจารย์ตัวของผู้ช่วยคนวาดแล้วก็ตัวของบรรณาธิการนะครับ เนาะแล้วก็ปกเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นปกแบบปกด้านนะครับผมนะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะครับผมเรื่องไหนใช้ปกด้านนี่สรรเสริญเลยฮะ <laughs> แต่ฉันจะสรรเสริญเลยนะครับผมนะเพราะเป็นปกแบบ ชอบผิวสัมผัสมันอะ นะครับผมเนาะโอเค มานี้ก็ดูตรงสันนะครับผมนะตรงสันของเรื่องนี้นะครับ นะเวลาไปหาจะได้หากันง่ายๆเนาะนะครับผมโอเค นะครับผมนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้นะครับผมเนาะ มาเป็นแบบว่าสีออกไปทางแบบว่าไงชมพูเข้มไหมชมพูมืดดำๆหน่อยนะครับนะ มีตัวของในเรื่องย่อนะผมตรงนี้นะครับผมราคาแนวเรื่องนะครับผมเนาะแล้วก็มีภาพบางส่วนในเรื่องนะครับผมใส่เข้ามานะครับ เนาะประมาณนี้เนาะรู้สึกว่ากลางแล้วน่าจะดูไม่ต่อเนื่อง <laughs> นะครับผมนะครับจากสังเกตดูมานะครับมาดูปกข้างในกันนะครับผมปกข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะ ชวบนะครับผมก่อนไปหาปกข้างในเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมนะก็จะมีพูดคุยเล่นเกี่ยวกับตัวของคนวาดนะครับผมเนาะตัวของ คุซูชิโร่นะครับผมนะเจ้า ที่ค่อนข้างน่าจะหลายคนน่าจะค่อนข้างคุ้นชื่อหน่อยครับผมเพราะเรื่องของแกในลิขสิทธิ์ในไทยเนี่ยค่อนข้างมีเยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับ นะฉันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นนักเขียน <laughs> การ์ตูนแล้วเลยค่ะเอายังไงของแกวะเนี่ย <laughs> ตกลงจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกนะเนี่ย นะฮะอันนี้นะครับผมนี่ ชวบนะผมปกข้างในนะครับผมปกข้างในมันก็จะเป็นการวาดร่างนะครับผมนะการวาดร่างของเรื่องนี้นะครับผมนะซึ่งเจ้าตัวเขาก็เอามาใส่เนาะเพราะมันจะอยู่เข้ากับตัวเรื่องเนาะนะคือตัวเรื่องนี้มันจะมีแบบว่าเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนมังงะการเขียนการ์ตูนอะไรพวกนี้นะนะใส่แบบนี้เข้ามาก็ค่อนข้างดูโอเคดีนะครับผมนะ <laughs> เอาที่ตัวเองวาดแบบล่างๆไว้เอามาใส่นะครับทีนี้มาดูข้างในเล่มกันนะครับผมเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมก็จะเป็นภาพเหมือนเดิมเลย <laughs> แต่ว่าอยู่คนละมุมนะครับผมนะก็จะมีเจ้าของนานะนะครับผมมิซุกินะครับผมคาเอเดะนะครับ3คน เนาะเปิดเข้ามานะครับผมนะจำนวนตอนนะครับผมนะจำนวนตอนก็จะมีให้อ่านในทั้งหมดนี่ครับผมเนาะโอ้ยกล้องไม่โฟกัสนะครับผม นี่จำนวนตอนจะมีให้อ่านในทั้งหมด8ตอนนะครับผมเนาะตอนหนึ่งก็ไม่ได้ยาวมากสักเท่าไหร่เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะ8ตอนนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูลายเส้นโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวเล่มโดยรวมของเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เด็กเขาจะขายอยู่ที่ราคา110 บาทนะครับผมนะเป็นราคามาตรฐานไหมเป็นราคามาตรฐานของพี่แกนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของรูปเล่มโดยรวมนะฮะ สำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของผู้หญิงคนนี้นะครับผมนะฟูตามินานะนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าเพิ่งจะมีโอกาสนะครับผมเป็นอาจารย์นักวาดการ์ตูนหน้าใหม่นะครับผมนะได้มีโอกาสว่าวาดเรื่องยาวไปครั้งแรกนะครับผม เนาะ และก็ตัวเธอนั้นเนี่ยได้มีผู้ช่วยคนหนึ่งนะครับผมนะที่มาทำงานด้วยนะครับผมนั่นก็คือตัวของคนนี้นะครับผมนี่นะ อาซามะมิซุกินะครับผมนะเป็นผู้ช่วยนักเขียนนะครับผมผู้ช่วยนักวาดนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะผมนะหลักๆของทั้งสองคนนะผมนะที่ได้มาวาดตัวของการ์ตูนช่วยกันนะครับผมนะโดยมีตัวของบรรณาธิการนะผมอย่างคุณซาโต้นะผมนะคอย support ช่วยนะครับผมเดี๋ยวเปิดก่อน นะครับผมนี่คนนี้นะครับผมนะตัวของคุณ ซาโต้คาเอเดะนะครับผมนะมาช่วย support นะครับผมนะในเรื่องการแบบว่าตัวของเนื้อหาอะไรพวกนี้นะครับผมนะนี่ก็จะเป็น story หลักๆของเรื่องนี้นะครับผม คือเรื่องนี้เนี่ย ถ้าให้เทียบกันกับตัวของเรื่องที่เด็กถือลิขสิทธิ์อยู่ด้วยกันแล้วเป็นของคนนี้วาดนะตัวของ กุซุชิโร่วาดเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะออกไปเน้นทางตลกนะครับผมค่อนข้างเน้นไปทางตลกน่ารักเลยนะผมเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้าใจง่ายง่ายๆเลยนะผมก็คือ ไม่มีอะไรมากอะคุณมาตามติดชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอะที่แบบว่าเฮ้ยเขาได้มีโอกาสวาดการ์ตูนมังงะแล้วเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่ง character แต่ละคนก็จะมีแบบว่านิสัยที่ค่อนข้างชัดเจนอะเนาะอย่างอันนี้เนี่ยนะครับผมนะตัวของตัวละครหลักที่เราจะได้อ่านเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบว่าเป็นคนขี้กลัวขี้อายอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าเอ้ยฝีมือการวาดเก่งมากๆอะไรพวกนี้ นะครับผมนะเราก็ได้มาตามติดชีวิตเนี่ยของพวกเธอนะครับผมนะ แล้วก็จะได้เห็นแบบว่าพวก แบบว่ากระบวนการการทำการ์ตูนแบบคร่าวๆนะครับผมมันเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากแต่ว่าพอให้เราแบบได้รู้อะครับว่าเฮ้ยกระบวนการในการทำ มังงะที่พวกเราอ่านกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรพวกนี้นะครับผมนะในเรื่องนี้มันจะนำเสนอออกมานะครับผมเนาะ นะเนี่ยอันนี้คือแบบว่า2ตัวละคร เอกนะครับผมกำลังปั่น <laughs> การ์ตูนกันอยู่นะครับผมนะก็คือมันจะมีเรื่องของแบบว่า deadline ต้องส่งตอนนี้นะอะไรพวกนี้นะครับผมในเรื่องนี้มันจะนำเสนอออกมาอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่นำเสนอออกมาแบบดูซีเรียสมากอะฮะคือตัวละครในเรื่องนะมันดูซีเรียสนะเวลาแบบเฮ้ยมันต้องรีบปั่นงานก่อน deadline อะไรแล้วพวกเนี้ยนะแต่ว่าแบบนะคือตัวของอาจารย์คุซูชิโร่แกวาดออกมาเนี่ยมันจะออกไปแบบ ให้มันดูออกมาทางแบบว่าน่าตลกน่ารักอะครับผมไม่ให้มันดูแบบว่าจริงจังซีเรียสมากเกินไป นะครับผมถึงแม้ว่าแบบเฮ้ยนานะจะดูแบบว่างอแงขี้อายอะไรพวกนี้นะครับผมนะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะมีการนำเสนอด้านความเก่งของคุณเธอนะผมนะแสดงให้เห็นว่าแบบทำไมเธอเนี่ยถึงได้มาเป็นแบบว่าอาจารย์วาดมังงะได้นะครับผมอย่างซีนนี้คือมาปรึกษาเรื่องของหมากกระดานเนาะนะครับผมนะคือตัวเธอนั่นเนี่ยเป็นนักวาดมังงะใช่ไหมแล้วทีนี้แบบอยากได้ข้อมูลเนาะว่าแบบ พวกหมากกระดานญี่ปุ่นเขา เล่นกันอะไรยังไงประมาณไหนแล้วใน เขาเรียกว่าไงในที่เรียนหมากกระดานเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันประมาณไหนเนาะตัวของคนที่เขาอยู่ในชมรมหรือว่าตัวของสถานศึกษาเกี่ยวกับพวกหมากกระดานแล้วพวกนี้เป็นยังไงพวกนี้นะผมน้องเขาจะมาถามข้อมูลนะครับผมนะไม่ใช่น้องสินานะนะครับผมนะคือนางอายุ25นะแต่ว่าตัวละครดูตัวเล็กมากเลย <laughs> นะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเนี่ยคือแบบว่าแสดงด้านความเก่งของคุณเธอนะครับผมนะก่อนที่จะแบบเนาะหลุดกลับมาขี้อายเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมเนาะ ก็คือแบบว่าในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการแสดงออกในด้านเดียวของตัวละครนะเนาะคือตัวละครบางตัวแบบ ตลอดเรื่องเราอาจจะเห็นแบบว่าอย่างนานะเนี่ยเราอาจจะเห็นแบบว่าในมุมของด้านการงอแงขี้อายโลกนี้นะผมคือเราไม่ค่อยเห็นจุดว่าแบบนางดูเหมาะกับการเป็นอาจารย์วาดมังงะอะไรยังไงนะผมแต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่แบบว่าเฮ้ยนำเสนอในจุดที่แบบว่า ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรพวกนี้นะผมนะในแต่ละตัวละครนะผมนะทุกตัวละครมีแบบนี้หมด นะครับผมอย่างผู้ช่วยคนวาดอะไรพวกนี้ผมนะก็มีเหมือนกันนะครับผมตัวของบรรณาธิการก็มีเหมือนกันนะครับผมนะที่แบบว่าในฉากหน้าเป็นอย่างนี้แต่ว่าในใจลึกๆก็เป็นอีกแบบนึงอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับผมในเรื่องของแบบว่าความตลกน่ารักที่เรื่องนี้มันนำเสนอออกมานะผมนะทางนี้ก็พูดตามตรงว่า ไม่รู้จะ เปลี่ยนมาเป็นภาษาพูดยังไงเนี่ยคือของวันนี้มันต้องอ่านเองฮะ <laughs> เนี่ยเอานี่คือแบบว่าคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ นี่นะเปิดให้ดูนะครับผมนะว่าแบบตัวละครเขาคุยกันประมาณไหน เล่นมุกกันประมาณไหนอะไรพวกอะไรยังไงพวกนี้นะครับผมเนี่ยมันจะออกมาทรงๆนี้เลยนะครับผม นะ นี่ เนาะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พูดง่ายๆนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ใครที่อยากจะได้มังงะที่ เนื้อหาง่ายๆเข้าใจไม่ยากนะผมนะมีความตลกมีความน่ารักให้เราได้อ่านกันแบบเรื่อยๆนะครับผมนะเป็นแนวที่แบบว่าเน้นอ่านได้แบบเรื่อยๆคือมันไม่ได้มีจุดที่แบบว่ามันสนุกแบบว่าพีคอะไรมากมายเนาะมันออกไปทางเรื่อยๆอย่างที่ว่ามานะครับผมนะเน้นให้เราได้อ่านแบบสนุกแบบยิ้มมุมปากนะฮะนะตามชื่อเรื่องนะสถานที่ทำงานไม่ขาดรอยยิ้มนะครับผมนะคนอ่านเราก็ต้องไม่ขาดรอยยิ้มด้วย <laughs> นะครับผมเนาะเนี่ยอ่านเรื่อยๆเพลินๆนะครับผมนะถ้าให้เทียบกับจันเลนนะโอ้มันก็จะคนละสไตล์เนาะจันเลนนี่คือเนื้อหากับเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างแบบว่าหนักๆเยอะๆหน่อยเนาะแต่ว่ากับเรื่องนี้นี่คือจะมาแบบเบาๆง่ายๆนะครับผมคือนะในเรื่องมันดูเหมือนจะซีเรียสกันมากๆนะแต่ว่าเขานำเสนอออกมาให้มันดูตลกน่ารักก็ได้ครับเนาะ นะอย่างว่าเน้นอ่านเรื่อยๆสบายๆนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม เนาะก็จะเป็นวานนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอแนะนำเรื่องนี้นะผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปฮะ มาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับราเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย่